ไม่มีแว่นตาเหรอ
ตรงไหนดี
ปิดตาหน่อย
ซื้อหาหมวกมาใส่
ไม่ต้องใส่แว่นเลยอย่างนี้แหละ
ขอเพลง ขอเพลง
ให้ทำอะไรล่ะ
เต้นดิ เดี๋ยวเพลงมา
ไงนางฟ้านี่ร้องด้วย ร้องด้วย
กันนะอีกคนนึงร้องท่อนร้อยคนนึงร้องท่อนแรป
ไม่เอาลงไม่เอาลงดึงขึ้น
ไม่ต้อง อ่ะพี่ส้มใส่เสือใส่เสือ
ยูฮูยูฮู
หันหน้ามาทางนี้ตั้งแต่หัวจนเท้า
เอ้า
หันไปทางนี้สิคะ
สื่อเพียบสื่อเพียบเลย คาดตาก่อน
กันไหน
คนที่ทำให้ดิฉันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่อยากจะเอ่ยนาม เห็นแก่บุญคุณชุดนี้
อยู่นะมองด้วยนะ มองจ้อง
อาย
ลองดูเนื้อดูเนื้อ
เอาเสียงเฮียช่วยหน่อยไหม
ก้นไหนนั่งมาถ่ายหน้า
ยังไงล่ะ
ถ้าเขาไม่มองทำให้เธอประทับใจ ตามมาจ้า
เธอเคยกรุณา
ใจจังเลย เธอคือใครใครคนอายนะเนี่ย
ช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า
เราจะต้องมองไม่ให้เขา
ทำงานกันใหญ่เลย
ใครเคยบอกมาตลอดมารักเพียงเธอก็หัวใจนะ
เป็นอำนาจใดทำให้ใจเธอได้โปรดฟัง
เอาสิน้ำมันช้อนสิ
เธอเห็นใจฉันอยากเป็นของของเธอนะคุณรักตะวันเห็นใจสักครั้ง
โยกด้วย
ถ้าเขา
ดีเลย
จำมาไว้ คนถัดจากไปเนี่ย ไม่จบแน่ๆเกมนี้ทั้งคืน
เธอไปที่ไหน
เลิกเล่นแล้วแค่ตรงนี้แล้ว
เจ๊อย่ายอมใช่ไหม ให้คนที่เรียกนางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า อะไรจะโคตรหน้าเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ความหัวใจ
โอ้ย โอ้ย
มาลำบาก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ขาเรื่องความ
เตะขาดิเจ๊เตะขา
แรงไป
เตะขา
ไปไหนวะ
วายมานี่เลย
เด็กยังไม่จบ
ยังไม่ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร มันต้องมีต่อจากนี้ เจ๊ทำไมทำกันได้เนี่ย
ต้องไปโทษไอ้เมย์ ถ้าเขามีเวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ ต่างกับฉันที่เธอ ดาว ว่าเธอไปที่ใดใครคงอิจฉา เธอคือคนที่หลายหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า เธอไปที่ใดใครคงอิจฉา เธอคือคนที่หลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉัน
เสื้อเขียวเอาให้ได้เจใจถัดไป
ดูสิสงสารคนป่วยไหมเนี่ยเจ๊ไอไปร้องไปเนี่ยน้องไม่ไหวเลย
ต้องเป็นพี่ไอวายใช่ปะ
น่าจะเว้นไป3 คนนะ
พี่แล้วก็วายแล้วก็วายใช่ปะ
นี่ถ้าทำลมด้วยตัวเอง ไม่อะไรเลย
นึกสภาพนะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ ไปต่อกันก่อน
เลิกแล้วเล่นเกมเดียว
ใครบอก
เลิก
เลิกแล้ว
บอกเลยเกมเดียว
เมย์นี่แหละ
เกมสุดท้ายเกมสุดท้าย
มา
มา